โอ้โหแต่แบบ
อืม
texture มันนี่สุดยอดเลย
มันกรึบอ่ะใช่ไหม
เออมันสู้ลิ้น
มันไป
สู้ลิ้นสู้ฟันมาก
texture ที่ไปทางเดียวเลยก็คือกรอบหอยราชานี่นี่ผ่านลิ้นผมมาหมดละ
อืม เดี๋ยวนะนี่มันหอยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ผ่านลิ้นมันมันมันฟังดูแล้วมันแบบสยิวไปเลย
เวลากินเวลากิน
RoiRang
สวัสดีครับพวกเรา
ไร
ร้อย
หอยแรง
แรง
แรงนะครับ วันนี้เรามากับเมนูรวมดารา
โอ้
โอ้โห
อ้าวงงสิงงอ้าว
งง
งงดิ
งงเมนูของเราวันนี้นะครับ รัชวิน เกียรติศักดิ์ เขมอัปสร
โอ้โห
หรือก็คือ
นกกาบินเลย แก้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 
<laughs>
หรือก็คืออะไรเมนูอะไรพี่น้องอิง
เมนู
รัชวิน
อะไรนะก้อยใช่ไหมก้อยรัชวินนะ
ก้อยอ่า เกียรติศักดิ์
เกียรติศักดิ์
หอย
เสนา
เสนาหอย
อ่
หอยอ่า
อ่าเขมอัปสร
า
เชอรี่เขม
เชอรี่
หรือก็คือรวมกันเป็นก้อยหอยเชอรี่
อัปสรเออ ก้อยหอยเชอรี่
โอเค
ชื่อยาวไปไหน
อ๋อ
โอ
เสีย
โอ้
เค
เวลากับการบอกชื่อเมนูโอ้โหเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าครับ
ยาวมากเลยจริงๆนั่นสิ
ว่าทำยังไงครับ
ไปดูเลย
ไปดูกันเลยครับ
RoiRang
โอเคครับ เห็นวิธีทำกันไปแล้วนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากเลย
อ๋
เออรอบนี้
เออทำได้
อ
ดู
ง่ายมาก แล้วก็
อืม
ง่ายนะคะ
ก็ต้องมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
อืม
ใช่แล้ว
เพราะว่า หอยเชอรี่นี่ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนศัตรูพืชนะ
โอ
อ๋อ
อ๋อมันจะชอบไปกินพวกข้าวในนา
้
อืม
อืม
อ๋ออยู่ในนานะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาต้องใช้วิธีแม่งกำจัดลำบาก
อืม
อืม
ก็กินมันซะเลย
อ่
อ่า
อ่า ทุกวันนี้ก็คือต้อง
า
ปลูกข้าวเพื่อเลี้ยงหอยเชอรี่
<laughs> อ๋อเปลี่ยนละเปลี่ยนไปละ
อ่า
เปลี่ยนละ ดูนี่ดิ ถึงว่าละตัวมันใหญ่มากเลย แสดงว่าเขาเน้นเลี้ยงสินะ
เฮ้ย แต่ปกติอะที่ที่เห็นนะเคยเห็นในส้มตำนะ
เนี่ย เน้นเลี้ยงแน่เลยอะ
อืมใช่ใช่มันจะชอบเป็นเครื่องเคียงในส้มตำแต่จริงๆก็เขาก็เอาทำเมนูเป็นก้อยอย่างนี้กันเยอะนะ
เออ อืม
อ๋อเอ้ยวันนี้มาลองดู
อืม โหถ้าอย่างนั้นนี่ขอเริ่มบรรเลงเลยดีกว่านะเนี่ย
นี่ครับอื้อหือ
ดูดิ
อืม
ตัวใหญ่มาก อืม
อืม อืมแต่ตัวเนื้อหอยเองเหมือนมันไม่มีรสชาตินะ หรือเปล่า
อืม นั่นดิ มันกรึบมากเลยอ่ะ
มันจะมีกลิ่นอายของธรรมชาตินิด
อืม
อืมกลิ่นท้องนา
ๆอืม
อืม
กินกับผักก็เข้ากันนะเนี่ย
โอ้โหแต่แบบ
อืม
texture มันนี่สุดยอดเลย
มันกรึบอ่ะใช่ไหม
เออมันสู้ลิ้น
มันไป
สู้ลิ้นสู้ฟันมาก
texture นี่ไปทางเดียวเลยก็คือกรอบ
อืม
กล่องมันกินยาง
กรอบ
มันเคี้ยวยางเหรอนะ
มันถ้าจะบอกอย่างมันต้องเหนียวเหนียวอันนี้มันมันมันกรอบแบบกัดขาดเลยนะ
มันเหนียวเลยอืม ใช่ค่ะ
แต่เราไม่เคยกินแบบแบบแบบก้อยอย่างเงี้ยนะ
อืม
ใหญ่แบบ มากับส้มตำ
นุ่มต่ำค่ะ แต่นี่ตัวใหญ่ดีนะเนี่ย เห็นปะ
อืม
อืม
ถ้าเมนูหอยแมงนี้นี่คือแต่ว่า
อืม
พี่หนุ่มก็น่าจะมีความชำนาญ
ผมชำนาญมากเรื่องหอย
ในเรื่องของหอย
หอยบอก
อืม
งั้นเรามีคำถามอยู่
หอยราชนิดนี่ผ่านลิ้นผมมาหมดละ
เดี๋ยวนะนี่มันหอยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ผ่านลิ้นมันมันฟังดูแล้วมันแบบสยิวไปเลย
เวลากินเวลากิน เวลาเรากินมันต้องละมุนอยู่ในปากมันก็จะแบบสัมผัสผ่านลิ้นอืม
อ๋อก็ต้องผ่านลิ้นผ่านอะไรก่อน อ่ะอย่างเช่นนะฮะหอย หอยอะไรมันระยาดดี
แน่
อืม
แนวคำถาม
แน่ อะไรคำถามเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
อืม
อะไรอะ
หอยมันระยาดดี
หอยสุภาพปะ
มันมีด้วยเหรอ
ก็มารยาทดีไง หอยสุภาพอ่ะ
อืมไปทางไหน
เป็นคำถามแบบเด็กๆเล่น
เอาเหรอ
อ่ะอ่ะไม่รู้ไม่รู้ยอม
หอยกราบ
หอยหอยกลับ
หอยกราบหอยกาบไปแหละ
อ๋อหอยกราบ
พูดแบบแบบสับวัยรุ่นหน่อยหอยกราบอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ อะไรเนี่ย บาทสองบาทก็เอา
เล่นเอางง
งงเลย
แล้วหอยอะไรขายเป็นลิตร
หอย
ปกติเราซื้อเป็นกิโลใช่ไหมแต่หอยเนี้ยเขาจะขายเป็นลิตร
อ่า หอยเชลล์
ถูกต้องนะครับ
เอ้า หอยเชลล์ได้ ทำไมอ่ะทำไม
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊ม
อ่ะ
ปั๊มน้ำมัน
น้ำมันไงโอ้โหเคยเล่นไหมตอน
อ๋อ
เบสิกเลย
เด็กๆกับเพื่อนๆอ่ะ
อ๋อ หอยเชลล์
ตอนเด็กๆเคยเล่นกับเพื่อนไหมคำถามแบบอะไรเงี้ยกวนๆอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดไปหอยปตท
ไม่เคยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้ากัน
เราตามไม่ทันไงอืม
อ่า
แล้วก็
อะไร
หอยอะไรปวกไม่กิน
เอาละ
เอาละ เฮ้ยเรารู้
หอยอะไรปวกไม่กิน
หอย หอยอะไรมันติดที่ปากเดี๋ยวนะ
ปิดที่ปากแง่ออกมา
หอยชักตีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะหอยอะไรน้องเอง
หอยเชอรี่ปะปวกไม่กิน
อ้าว
ก็ต้องพูดแบบหอยหอยเชอร่าอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
แล้วก็เอ้ยพี่หอยเชอรี่
อะไรเนี่ย
โหอะไรเนี่ยไม่
ไม่หาเลยไม่ได้เลยไม่
ไม่
ฮาเลย
ได้
ได้เลย
ไม่ได้เลย
อะอืม
อะไรเนี่ยเราไม่รู้เว้ย
นี่ตรงนี้ทีเด็ด หอยอะไรหวานที่สุด
หอยหวาน หอยหวาน หอยแครง
ไม่ใช่ หอยหวานจี ไปซะงั้น
โอ้อะไรเนี่ย
<laughs> ไปแนวนั้นเนี่ย
เออไปแล้วแล้วเราต้องวนกลับมาให้แน่แน่นะ
อืม
ถามว่าเคยกินแบบพวกนี้ไหมของเธอ
อืม
หรือเป็นรอบแรกที่แบบกินแบบเพียวๆเน้นๆอย่างเงี้ย
เคย เคยเห็นตัวเป็นๆมันไหม
อืมไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
เห็นอีกทีนึงก็อยู่ในส้มตำแล้ว
เดี๋ยวลองอินเสิร์ตภาพให้ดูใช่
เหรอ
ต้องอินเสิร์ตภาพให้ดูอ่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นกุ้งก็ไม่
อืม
อืม
เคยเห็นเหมือนกัน
ผมเนี่ย
อืม
ตัวจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นตัวมันนะแต่สิ่งที่เห็นบ่อยๆก็คือไข่มัน
อืม พูดถึงนะ
อ๋อตอนเป็นไข่อยู่
อืม
อืม
ไข่มันจะเป็นสีชมพูเขาถึงได้เรียกมันหอยเชอรี่
มันคล้ายๆหอย
ไข่มันเป็นสีชมพูชมพูเกาะอยู่ตามโคนต้นหญ้า
มัน
อืม
หรือว่า
ไอ้ชมพูชมพูน่ะนะมันไม่ใช่ไข่กบเหรอ
อืมตอนแรกคิดว่าเป็นไข่กบ
อืม ไข่หอยเชอรี่
อ๋อเหรอ
แต่ตัวมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะแต่ไข่มันอะจะอยู่ตรงนั้น
อืม
อืมแต่อันเนี้ย เอาจริงๆจะอร่อยได้ต้องต้องอยู่ที่การปรุงเลยนะ
อืม
อืม
เพราะด้วยตัวเนื้อหอยจริงๆแล้วมัน มันไม่มีแบบไม่มีรสชาติอะไรของมันเลยแต่นั้นนะ
ใช่ไม่มีรสชาติอะไรเลย
อ่า
ต้องปรุงต้องแบบต้องเข้มข้นจริงๆเพื่อให้มันเคลือบ
อืม
เฮ้ยอารมณ์เหมือนปลาหมึกปะ
อืมนั่นเลย
แต่ปลาหมึกก็จะมีรสชาติของมันอยู่นะ
คือปลาหมึกตัวปลาหมึกเองอะมีรสชาติและมีกลิ่นเฉพาะของปลาหมึกที่เรารู้สึกว่ามันมัน
ใช่ อืม
อืม
หอมอร่อยกรอบ
อ่า
อืม
แต่ตัวหอยเชอรี่เองเนี่ยกลิ่นที่ติดของมันมา มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแนวธรรมชาติอะ
อืมอืม
อืม
ซึ่งมันไม่ได้ให้รสชาติอะไรเลย
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้อร่อยได้ต้อง
อืม
อืม
อยู่ที่การปรุงจริง
อืม
ใช่ ขึ้นอยู่ว่ามันไปอยู่กับอะไร มันก็จะเป็นแบบนั้นอะผมมองว่าแบบนั้น
กลืนไป
อ๋อมันเกินไง
อืม
ปรับตัวเก่ง
อืม
เพราะงั้นมันเลยเหมาะกับเป็นพวกเครื่องเคียงที่มันชอบอยู่ในตำถาดเท่าที่ผมสังเกต
ใช่
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นไม่รู้คืออะไรแต่เออเคยเห็นในลำหาด
ตำถาดตำซั่วอะไรอย่างเงี้ยจะมีอยู่
มีข้างล่างๆนี่นิดนึง
พูดถึงเรื่องขิงเนี่ย การขิงกันเนี่ย ไม่ใช่มีแต่คนนะที่ขิงกัน
ทำไมฮะมีมีอะไรอีกอะ
ทำไมอ่ะ
อืม พวกสัตว์เนี่ยมันก็ขิงกันเหมือนกัน
น่าถึงเรื่องอ่ะ
ยังไง
เออ
อืม
เวลาแบบเจอกันเนี่ย แต่คนก็จะมาขิงใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่า ลูกเสือชีต้าเขาบอกเลย เฮ้ย พ่อกูเป็นนักวิ่งเว้ย
อ่า
อ้าว
อ่า
ใช่ใช่ต้อง
ลูกเสือโคร่งมา เฮ้ย พ่อกูเป็นนักล่า
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเนี้ยลูกจระเข้ไม่ยอม
อืม
พ่อกูเป็นนักว่ายน้ำ
อืม
อ่า
โอ้โห
ลูกเจี๊ยบเดินมา เฮ้ย พ่อกูเป็นนักเก็ต
อะไรนะ
นักเก็ต
นัก
นักเก็ต
ไก่เปล่า
เออไก่ไง
ขิงไง
นักเก็ตไก่
ขิงไงอะโธ
แหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นนี่เขาดูดีหมดเลย
่ เออ
เออนักเก็ตนี่
เอ๊ะแต่ก็อร่อยอยู่
อยาก อร่อย
อร่อยสุดอร่อยสุด
จริง
ได้พอจะยิ้มมุมปาก
อืม
คือเรียกว่าเราไม่ได้กลิ่นตัวหอยไปเลยอะ
ใช่
ถ้าตอนที่เรายังไม่ปรุงอ่ะ หอยมันจะมีกลิ่นธรรมชาติติดอยู่นิดๆ
อืม
แต่เนี้ยมันโดนพวกพริกพวกข้าวคั่วอะไรกลบหมดเลย
อืม อืม
อืม ความสำคัญคือแบบต้องปรุงถึงอะต้องต้องต้องจัดจัดถึงอะ
อ่า เข้ากันกับไอหัวหอมใหญ่นะเนาะ
ประมาณ อืม
มันหวานนะหัวหอมทำให้หวาน
ไม่เลี่ยนนะ ผมว่าผมนั่ง
กินได้เรื่อย
กินกันมาแบบ อืม ก็ดูกินได้เรื่อยๆ เพราะมันมันไม่ให้เรียกว่า มันก็ไม่ได้หวานไม่ได้มันอะไรจนแบบมันเลี่ยนอ่ะ
อืม อืม
ๆมันเคี้ยวแบบเพลิน
ถ้าเทียบกับเวลาเรากินหอยแครงเงี้ยสักพักหนึ่งเราจะเริ่ม
ๆเริ่มเลี่ยน
เออเราเริ่มเลี่ยนใช่
กินไม่ไหว
เฮ้ยที่จริงเราก็มีเมนูทำหอยแครงไว้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไปดูได้ไปดูได้
เฮ้ย
อืม
ใช่
เมนูตากล้อง request
โอ้โหบอกเลยตากล้อง
อืม
request เมนูไหนอะอร่อย
ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ คลิปเก่าเราว่าตากล้องเขา
คือ อร่อยเด็ดมาก
เออ
กินยันเปลือกอะ
ว้าว
ต้องบอกว่าเป็นมุกที่ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นมุกไม่ล็อกอะ
อืม
มุกธรรมชาติ
หลังจากนั้นเขาไปหาหมอเลยฟันแตกแล้วเรียบร้อย
อืม
แทบจะดูดลงคออะเอาตรง
เสียงดังมากแครก
มีทักเลยนะ ทำไมหอยแครงมันแข็งจัง
โอ้ ไม่ขยายไปอิงมาไม่ไม่อิงดิผิดช่องผิดช่องขยายน้องอิงมา บ่อยๆว่า request ได้นะ
อืม
เขาเขินๆแล้วหลังๆแบบว่าเอ๊ะมันมาแล้วแบบโอเคไหมคนดูโอเคไหม
นั่นเดี๋ยวนี่กินอย่างเดียวเลยตอนนี้
มาแล้วแบบนั่งจกยับยับยับอย่างเดียว
เออ
โอเคไหมอ่าถ้าอยากให้
เหมือนเป็นการยกยกภาพลักษณ์ให้ช่องเราดีขึ้น
ให้ น้องอิงมาบ่อยๆก็ได้ อืม
ปกติช่องเราเป็นช่องให้สาระ
อืม
สาระอะไรอ่ะ
สาระแบบเร็วๆ
คล้ายๆกับยำเมื่อกี้
เออเออเพราะว่าคนไทยสมาธิสั้นเราไม่สามารถให้สาระอะไรที่แบบยืดยาวได้เราต้องให้แบบเร็วๆหน่อย
อืม
นะเพราะว่าเป็นช่องที่มีสาระเร็วนะ
มาเร็วเค็มเร็วด้วยนะอืม
อ่าสาระเร็ว
ต้องต้องพูดแบบ
เออ
จังหวะดีๆหน่อย
ใช่ใช่เป็นสาระเร็ว พูดช้าเดี๋ยวเป็นคำอื่น
ประมาณจะเปลี่ยนได้ เฮ้ย กินเพลินนะเนี่ย
เอ็ม วี พี เหมือนกันนะเนี่ยจานเนี้ยบอกเลย
อืม
แต่มันลองไปไปใส่กับเมนูอื่นบ้างก็ได้นะเพื่อเพิ่มแบบ ความแบบหนึบหนับ
อืม
ให้ได้เคี้ยวอะไรเงี้ย
คือถ้ายกความอร่อยจากสิ่งที่เราเคยกินมา คืออย่างเมนูอื่นๆเนี่ย เราจะดื่มด่ำความอร่อยจากตัว texture ของวัตถุดิบนั้นๆ
อ่าตัวเนื้อเนื้อของมัน
อย่างเรากินแซลมอน อย่างเรากินกุ้ง
อืม
เรากินเนื้อ
อืม
เราเราดื่มความอร่อยจากตัว texture ของวัตถุดิบ
อืม
อืม
นั้น แต่ตัวเนี้ย ตัว วัตถุดิบเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ให้ความอร่อยอะ
อ่ามันต้องอาศัยสิ่งที่มัน
น่ะ
แต่มันแต่มันให้อรรถรสในการกิน
อืมอืมอืม
จิ้มน้ำจิ้มลงไปอย่างนี้เลยนี่
อืม คือมันทำให้เราเราเคี้ยวสนุกอ่ะ
อืม
อืมแล้วมันก็เหมือนเคี้ยวเพลิน
อืม ก็แต่กินได้เรื่อยๆนะจริง
ผมว่ามันเหมาะมากนะกับการเป็นกับแกล้ม
ๆอืม
ถ้ามันจะเป็นอาหารที่แบบกินกับข้าวเนี่ย
เหมาะสุดๆอันนี้
โอเคอ่ะมันอาจจะดูแบบ
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
อืม
ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะกินกับข้าว
ใช่ คือนี่ถ้าเราเคี้ยวเคี้ยวไปเพลินๆ
อืม
เคี้ยวไปด้วย ดื่มน้ำไปด้วย
อ่า
อืม
คล่อง อันนี้ไปย่างได้ปะ
ก็อาจจะได้นะ แต่ผมรู้สึกว่านี่มันก็สุกมาระดับหนึ่งแล้ว เพราะย่างมันก็จะยิ่ง ถ้าย่างอาจจะไม่รู้นะ ว่าอาจจะต้องเอาตั้งแต่ตอนมันยังอยู่ในเปลือกหรือเปล่า
อ่า
อืมแต่มันจะมีเส้นเมาอะไรของของมันด้วยปะ
อืม เพราะอันนี้ถ้าไปย่าง
เออนั่นดิ
ใช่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 
มันอย่าอย่า คือแนะนำว่าซื้อแบบที่เขาแกะแล้วด้วยนะมันก็จะมีอะไรของของเขาด้วย
ใช่ บางคนรู้ว่ามีเส้นเมา อ้าว อย่างนี้ประหยัดเลยสิ
ทำไมอะ
ไม่ต้องซื้อ
กินแม่งไอเนี่ยไม่ต้องซื้อน้ำเลยเมา
เมา
เออ
เลย
ก็ได้อืม
คนละเมากันเลย
โอ้โหอันตรายนะครับ บางคนแพ้เนี่ยอาจจะ เสียชีวิตเลย
อืม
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 เอาแล้วเรากินมาไงวะเนี่ยเขาออกแล้วเขาออกแล้ว
อ่าเขาออกไปแล้ว
แหม
เอาเนื้อออกเหลือเส้นเมาไว้
<laughs> เหลือจัดเต็ม
ตายเดี๋ยวนั่งเมาอยู่คนเดียวเลยตาเหลือกเลย
ๆถึงว่าตาหวานกันไม่ใช่นะ
อืม
ก็โอเค ภาพรวมวันนี้ถือว่าเรากินแบบ บอกว่าภาพรวมของการกินอร่อยแล้วกัน
อ่าอร่อย
เออ
อร่อยแล้วก็เผ็ดด้วย
เป็นเมนูที่เรียกว่าอร่อยแบบเกินคาด
ใช่
เออใช่
เกินคาด เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังจาก เราคิดว่าจะกินมันแล้วมันจะอร่อยอ่ะ
อืม
เออ
กินไปก็นั่งเมาส์เพลินไปนี่
เฮ้ย คือ มันลาบใช่ไหมไอ้ก้อยก้อย
นี่ดีนะ นี่ดีนะเรื่องเรื่องการขิงเนี่ยมันจบแค่ลูกเจี๊ยบ
มันคือก้อย
ไม่ใช่ถ้าหอยเชอรี่มันไปขิงต่อนะ อืม
ยังไงฮะเออจะขิงอะไร
อ้าวพ่อกูเป็นวัชพืชนะ
ตอนไม่ใช่แล้วไม่ใช่พืชแล้วตอนนี้เขาเป็นเมนูแล้ว
อ่า อืม
ไปหลาย step เลยนะคะเนี่ยหืมโหดูนี่
ก็
หมดไวมากเลยเชฟหนุ่มสุดยอด
ก็อร่อย มันเรียกว่าอืม
เคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลิน
ภาพรวมมันภาพมันทำให้ภาพรวมอร่อย
อืม อืม
แสดงว่า ผ่านเมนูนี้เดี๋ยวลองไป
อืม
adapt เป็นเมนูอื่นบ้างนะ
อ่า อาจจะต้องเอาไปอยู่ใน อะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีการปรุงที่รสเด็ดๆลองดู
อ่า
เออเป็นตัวประกอบบ้างตอนนี้วันนี้เขามาเป็นตัวเอกเลย
อืม
เออใช่
เดี๋ยวเป็นตัวประกอบบ้างแบบอยู่ใน
หรือเราอาจจะลองเอาไปทำกับเมนูที่เป็นใต้ๆหน่อยไหม
อะไรบ้าง อย่างเช่น
เออ ผัดพริกแกง ลองไหม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยน่า
เอ้ย ยังไม่เคยเห็นใคร
ไม่เคย
สนใจ
ทำนะเออ
ใช่ ใช่
จากประสบการณ์คิดว่าไปได้ไหม
นั่นดิ
ถ้าประสบการณ์ไม่รู้เพราะไม่เคยลอง แต่แต่ถ้าพอได้ลิ้ม texture ของมันเนี่ย ผมคิดว่ามันไปอยู่ตรงกับ
น่าจะไปได้
อ๋
อะไรก็ได้
อ่าเอ้ยอาจจะมี
อเครื่องแกงมันต้องแบบแน่นๆหน่อยอะไรอย่างนี้เออ
ใช่
อีสาน ไอ้ปะทะกับทางใต้
เออ อืม
เอ้ย
ทางใต้เอ้ยได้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 
ใช่ใช่ แบบนี้นี่เออ
ต้องลองต้องลองนะ เพราะว่าก็สังเกตมันก็จะไปอยู่กับพวกเมนูทางอีสาน
ใช่
อาจจะเพราะแบบทางฝั่งใต้เราเขาไม่ค่อยได้ปลูกข้าวเลยไม่ค่อยแบบ
แต่ยังไม่เคยไปทางใต้นะ ไม่ค่อยได้เจอเลย
ไม่ไม่ค่อยได้เจอมันด้วย
อืม
โอเคครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หมดไปแล้วกับเมนูอะไรนะ รัชวินเกียรติศักดิ์
<laughs> แม่
<laughs> เกมอักษร
ต้องไปนั่ง search เอง
แล้วล่ายาวอีกแล้ว
โอ้โห
ใครวะ
อื
เรียกให้ยากลำบากเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักแล้ว
ม
ไม่รู้จักแล้ว
อืมอืม
เออเพราะว่าเป็นแบบ เป็นยุคที่แบบเราเขาเรียกอะไร ดังในยุคของรุ่นรุ่นเรา
อ่ารู้รุ่นเรา
เก้าศูนย์อะไรอย่างงี้ไหมอ่า
เออรุ่นรุ่นใหม่รุ่นรุ่น
เก้าศูนย์เลยเหรอ
โอ้เก่า
ใหม่
ดู
ไป
เด็กรุ่นรุ่นใหม่เขาดูซีรีส์วงซีรีส์วาย
ดูอายุ อืม
เออ
อืม
ไปเกาลงเกาหลีแล้วอืม
เราเข้าไม่ถึงเออเราเข้าไม่ถึง
ได้
ครับก็
<laughs> ไป
ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
อืม
แล้วก็ให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือน
อ่
ใช่แล้ว
นะครับ จะ
า
ค่ะ
ได้ดูคลิปของเรามาใหม่ก่อนใครนะครับผม
ได้
ถูกต้องแล้ว
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วติดตามกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย